คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นเพียงแนวทางและสถิติในการหาเลข สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก่อนไปรับชมแนวทางนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดสูตรใหม่ๆ เลขเด็ดก่อนใคร ขอบคุณครับสวัสดีครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ สวัสดีครับทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรหวย เจ็ดแปดเก้า นะครับ ในคลิปนี้นะครับเราอยู่กันที่ปักหลักร้อยนะครับ ก็จะมีให้ด้วยกันสองสูตรนะครับ ทั้งสองสูตรเข้าต่อเนื่องมาแล้วประมาณสิบงวดนะครับ สูตรแรกนะครับ ให้สูตรไปก่อนเลยนะครับ จะได้ไม่งงนะครับ สูตรที่เราใช้นะครับ สูตรแรกใช้อยู่สามหลักนะครับ บวกกัน แล้วก็ตามด้วยเลขคงที่อีกห้าตัวนะครับ ก็จะได้ห้าเลขเป็นปักหลักร้อย สูตรก็คือ สิบล่างบวกสิบล่างบวกหน่วยล่าง บวกศูนย์บวกหนึ่งบวกสองบวกหนึ่งบวกหนึ่ง ต่อไปเป็นสูตรที่สองนะครับ สูตรที่สองใช้ตัวเลขอยู่สี่หลักนะครับ บวกด้วยเลขคงที่อีกห้าเลข สูตรก็คือสิบบนบวกสิบบนบวกสิบล่างบวกสิบล่าง บวกศูนย์บวกสองบวกหนึ่งบวกสี่บวกหนึ่ง ก็ได้ด้วยกันนะครับห้าเลขนะครับ ทั้งสองสูตร ก็มาจับคู่กันนะครับ หรือว่าชนกันนั่นเองนะครับ ให้มันเหลือน้อยชุดลงนะครับ ก็มาดูกันนะครับในแต่ละงวดชนกันได้จะเหลือกี่ตัวนะครับ ต่อไปก็จะเป็นตัวอย่างนะครับ วิธีทำนะครับ จะทำให้ดูนะครับ ขอยกตัวอย่างประมาณ สี่ห้างวดแล้วกันนะครับ เพื่อความเข้าใจนะครับ ย้อนกลับไปนะครับงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมนะครับเราจะหางวดนี้ ก็คืองวดแรกที่เข้ามานะครับของสูตรนี้ทั้งสองสูตร ใช้วันที่สิบหกกรกฎาคมนะครับเป็นตัวตั้ง แล้ววันที่หนึ่งออกสาม หก เจ็ด สาม สาม หกเลขท้ายสองตัวสอง หนึ่ง ก็สูตรที่เราใช้นะครับก็ยังใช้ห้าหลักเหมือนเดิมนะครับ หลักร้อย สิบบน หน่วยบนสิบล่างแล้วก็หน่วยล่างนะครับมาคิด สูตรแรกนะครับ สิบล่างบวกสิบล่างบวกหน่วยล่าง สองบวกสองบวกหนึ่ง สองบวกสองได้สี่ สี่บวกหนึ่งก็ได้ห้านะครับ นำเลขห้ามาบวกกับเลขคงที่ ห้าบวกศูนย์คงที่ได้ห้า ห้าบวกหนึ่งคงที่ได้หก หกบวกสองคงที่ได้แปด แปดบวกหนึ่งคงที่ได้เก้า เก้าบวกหนึ่งคงที่ได้สิบนะครับถ้าเป็นแบบนี้ก็ใช้เฉพาะหลักหน่วยนะครับ ก็คือเลขศูนย์ ต่อไปเป็นสูตรที่สองนะครับ สิบบนบวกสิบบน บวกสิบล่างบวกสิบล่าง สามบวกสามบวกสองบวกสอง สามบวกสามได้หก หกบวกสองได้แปด แปดบวกสองก็ได้สิบนะครับใช้เฉพาะเลขศูนย์นะครับ นำศูนย์มาบวกกับเลขคงที่ ศูนย์บวกศูนย์คงที่ได้ศูนย์ ศูนย์บวกสองคงที่ได้สอง สองบวกหนึ่งคงที่ได้สาม สามบวกสี่คงที่ได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งคงที่ได้แปด ก็จะเป็นห้าเลขนี้นะครับศูนย์ สอง สาม เจ็ด แปด สูตรแรกได้ห้า หก แปด เก้า ศูนย์นะครับ เราก็มาเทียบกันเลยนะครับจับชนกันเลยนะครับ ใช้ตัวเลขที่เหมือนกันทั้งสองสูตร เลขห้ามีไหมครับ ไม่มีนะครับ เลขหก เลขหกก็ไม่มี เลขแปด เลขแปดมีนะครับเลขแปด ก็เป็นตัวแรกนะครับเลขแปดนะครับทั้งสองสูตรที่มีเหมือนกันนะครับ ต่อไปเลขเก้า เลขเก้าก็ไม่มีนะครับ ตัวสุดท้ายเป็นเลขศูนย์นะครับ มีทั้งสองสูตร ในงวดนี้นะครับหนึ่งสิงหานะครับก็จะได้สองเลขด้วยกันนะครับสองสูตรชนกัน เป็นเลขแปดกับเลขศูนย์ ไปดูผลกันนะครับหนึ่งสิงหาคม รางวัลที่หนึ่งออกสี่ศูนย์เจ็ด ศูนย์สี่หนึ่งเลขท้ายสองตัวสี่หก หลักร้อยก็คือเลขศูนย์นะครับ เข้าเลขศูนย์ถูกนะครับ ตัวอย่างต่อไปนะครับ หาวันที่สิบหกสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใช้วันที่หนึ่งสิงหาคมนะครับย้อนไปหนึ่งงวด บนออกศูนย์สี่หนึ่งล่างสี่หกนะครับ ศูนย์สี่หนึ่งก็คือสามตัวบนนะครับ เป็นศูนย์สี่หนึ่ง สองตัวล่างก็เป็นสี่หก สิบล่างบวกสิบล่างบวก หน่วยล่าง สี่บวกสี่บวกหก สี่บวกสี่ได้แปด แปดบวกหกเป็นสิบสี่นะครับ ใช้เฉพาะหลักหน่วยเลขสี่ นำเลขสี่บวกเลขคงที่ สี่บวกศูนย์คงที่ได้สี่ สี่บวกหนึ่งคงที่ได้ห้า ห้าบวกสองคงที่ได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งคงที่ได้แปด แล้วก็แปดบวกหนึ่งนะครับคงที่ก็ได้เก้า สูตรแรกเป็นสี่ ห้า เจ็ด แปด เก้า ต่อไปเป็นสูตรที่สองนะครับ สิบบนบวกสิบบนบวกสิบล่างบวกสิบล่าง สี่บวกสี่บวกสี่บวกสี่เลขสี่เยอะหน่อยนะครับงวดนี้ สองตัวแรกเป็นสิบบนนะครับแล้วก็สองตัวต่อไปเป็นสิบล่าง สี่บวกสี่ได้แปด แปดบวกสี่ได้สิบสอง สิบสองบวกสี่ได้สิบหก ใช้เฉพาะหลักหน่วยนะครับเลขหกนำหกบวกเลขคงที่ หกบวกศูนย์คงที่ได้หก หกบวกสองคงที่ได้แปด แปดนะครับดึงมานะครับบวกหนึ่งคงที่ได้เก้า เก้าบวกสี่คงที่ได้สิบสามใช้เฉพาะหลักหน่วยนะครับเลขสาม สามบวกหนึ่งคงที่ได้สี่ส่วนที่สองก็จะเป็น หก แปด เก้า สาม สี่ มาดูนะครับสูตรหนึ่งกับสูตรสองนะมีตัวเลขไหนเหมือนกันบ้างนะครับ เลขสี่นะครับตัวแรกที่มี เลขห้า ไม่มีนะครับ เลขเจ็ด เลขเจ็ดก็ไม่มี ตัวต่อไปก็เป็นเลขแปดนะครับ เลขเก้า ก็ได้สี่แปดเก้านะครับประจำงวดที่สิบหกสิงหาคม สองสูตรนะครับชนกัน เหลืออยู่สามเลขนะครับงวดนี้ สี่แปดเก้า ไปดูผลกันครับสิบหกสิงหาคม บนออกแปดหกเจ็ด ล่างเป็นสองแปดนะครับ หลักร้อยก็คือเลขแปด มีนะครับตรงนี้นะครับ ถูกต้องนะครับ ตัวอย่างต่อไปนะครับ หาวันที่สิบหกกันยายน ใช้วันที่หนึ่งกันยายนนะครับเป็นตัวตั้ง รางวัลที่หนึ่งออกหนึ่งเก้าเก้าหกศูนย์หกเลขท้ายสองตัวเก้าสี่ เก้าบวกเก้าบวกสี่นะครับ เก้าก็เป็นหลักสิบล่างแล้วก็เลขสี่นะครับหน่วยล่าง เก้าบวกเก้าได้สิบแปด สิบแปดบวกสี่ได้ยี่สิบสอง ใช้เฉพาะหลักหน่วยนะครับเลขสองนำสองบวกเลขคงที่ สองบวกศูนย์คงที่ได้สอง สองบวกหนึ่งคงที่ได้สาม สามบวกสองคงที่ได้ห้า ห้าบวกหนึ่งคงที่ได้หก แล้วก็หกบวกหนึ่งคงที่ก็เจ็ดนะครับ สูตรแรกนะครับได้สอง สาม ห้า หก เจ็ด มาดูสูตรที่สองกันบ้างนะครับ สิบบนบวกสิบบนบวกสิบล่างบวกสิบล่าง ศูนย์บวกศูนย์บวกเก้าบวกเก้า เก้าบวกเก้าก็สิบแปดนะครับ ใช้เฉพาะหลักหน่วยเลขแปดนำแปดบวกเลขคงที่ แปดบวกศูนย์คงที่ได้แปด แปดบวกสองคงที่ได้สิบใช้เฉพาะเลขศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งคงที่ได้หนึ่ง หนึ่งบวกสี่คงที่ได้ห้า แล้วก็ห้าบวกหนึ่งคงที่ได้หกนะครับ สูตรที่สองก็จะเป็นแปด ศูนย์ หนึ่ง ห้า หก จับชนกันนะครับ มีตัวเลขที่เหมือนกันไหมครับ เลขสองไม่มีนะครับ เลขสามก็ไม่มี ตัวแรกเป็นเลขห้านะครับที่เหมือนกันทั้งสองสูตร ตัวต่อมาก็เลขหกนะครับ เจ็ดไม่มีนะครับก็มีอยู่สองเลขนะครับงวดนี้ที่เหมือนกัน เลขห้ากับเลขหก ไปดูผลกันนะครับสิบหกกันยายน รางวัลที่หนึ่งออกหกศูนย์แปดหกหกสองเลขท้ายสองตัวสามเจ็ด หลักร้อยก็คือเลขหกนะครับ เข้าเลขหก ถูกนะครับ ก็มีข้อแม้อยู่นะครับ สองสูตรนะครับต้องเข้าทั้งสองสูตรนะครับแล้วก็ มาคัดให้เหลือน้อยชุดลงนะครับ ตัวอย่างวันที่สิบหกตุลานะครับเราจะหางวดนี้ใช้วันที่หนึ่งตุลาคมนะครับเป็นตัวตั้ง แล้ววันที่หนึ่งออกเจ็ดหนึ่งแปดหกหกห้าเลขท้ายสองตัวห้าเก้า สูตรก็น่าจะจำกันได้แล้วนะครับ สิบล่างบวกสิบล่างบวกหน่วยล่าง ใช้สามหลักนะครับ ห้าบวกห้าบวกเก้า ห้าบวกห้าได้สิบนะครับสิบบวกเก้าก็เป็นสิบเก้า นำเลขเก้าบวกเลขคงที่นะครับ เก้าบวกศูนย์คงที่ได้เก้า เก้าบวกหนึ่งคงที่ได้สิบใช้เฉพาะเลขศูนย์ที่เป็นหลักหน่วย ศูนย์บวกสองคงที่ได้สอง สองบวกหนึ่งคงที่ได้สาม แล้วก็สามนะครับบวกหนึ่งคงที่ได้สี่ ไปสู่ที่สองกันนะครับ หกบวกหกบวกห้าบวกห้า หกบวกหกเป็นสิบสองนะครับ สิบสองบวกห้าก็สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกห้าเป็น ยี่สิบสอง สองบวกศูนย์คงที่ได้สอง สองบวกสองคงที่ได้สี่ สี่บวกหนึ่งคงที่ได้ห้า ห้าบวกสี่คงที่ได้เก้า แล้วก็เก้าบวกหนึ่งคงที่ได้สิบนะครับก็ใช้เฉพาะเลขศูนย์นะครับ สูตรแรกได้เก้า ศูนย์ สอง สาม สี่ สูตรที่สอง สอง สี่ ห้า เก้า ศูนย์ มีตัวไหนเหมือนกันบ้างครับ เลขเก้านะครับตัวแรก เลขศูนย์นะครับตัวต่อมา แล้วก็เลขสองนะครับ เลขสามไม่มีนะอีกตัวก็เป็นเลขสี่ เหมือนกันอยู่สี่เลขนะครับงวดนี้ เก้า ศูนย์ สอง สี่ ไปดูผลกันครับสิบหกตุลาคม รางวัลที่หนึ่งออก สี่ แปด สอง เก้า หก สอง เลขท้ายสองตัวเป็นศูนย์ ศูนย์ หลักร้อยเลขเก้านะครับเข้าเลขเก้านะครับ ถูกต้องนะครับ หมวดนี้ก็มีถึงสี่ เลขด้วยกันนะครับสองสูตรชนกันจากห้าเลขคัดมาเหลือสี่เลข ก็แบบนี้นะครับแต่ละสูตรนะครับ แต่ละงวดก็จะไม่เหมือนกันนะครับสองเลขบ้างสามเลขบ้างสี่เลขบ้าง ก็แล้วแต่งวดนั้นไปนะครับ ตัวอย่างพอเข้าใจกันนะครับ ต่อไปนะครับ งวดสิบหกธันวางวดล่าสุดที่ผ่านมานะครับ ใช้วันที่หนึ่งธันวาคมเป็นตัวตั้งย้อนไปหนึ่งงวดเหมือนเดิมนะครับ หาสิบหกก็ใช้วันที่หนึ่ง แล้ววันที่หนึ่งออกหก หก เก้า แปด สี่ สามเลขท้ายสองตัวหก หนึ่ง หกบวกหก บวกหนึ่งนะครับ ตามลูกศรเลยนะครับหลักไหนกันบ้างนะครับ หกบวกหกได้สิบสอง สิบสองบวกหนึ่งเป็นสิบสาม ใช้เฉพาะเลขสามนะครับหลักหน่วยเลขสาม สามบวกศูนย์คงที่ได้สาม สามบวกหนึ่งคงที่ได้สี่ สี่บวกสองคงที่ได้หก หกบวกหนึ่งคงที่ได้เจ็ด แล้วก็เจ็ดบวกหนึ่งคงที่ แปดนะครับ สูตรแรกจะเป็นสาม สี่ หก เจ็ด แปด ต่อไปสูตรที่สอง สิบบนสองครั้งนะครับแล้วก็บวกด้วยสิบล่างอีกสองครั้ง สี่บวกสี่บวกหกบวกหก สี่บวกสี่ได้แปดนะครับแปดบวกหกเป็น สิบสี่แล้วก็สิบสี่บวกหก ยี่สิบ ใช้เฉพาะหลักหน่วยเลขศูนย์นะครับ ศูนย์บวกศูนย์คงที่ได้ศูนย์ ศูนย์บวกสองคงที่ได้สอง สองบวกหนึ่งคงที่ได้สาม สามบวกสี่คงที่ได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งคงที่ได้แปดก็เป็นห้าเลขนี้นะครับสูตรที่สอง ศูนย์ สอง สาม เจ็ด แปด ชนกันนะครับเทียบชนกันเลย เลขสามนะครับตัวแรกที่มีเหมือนกันทั้งสองสูตร เลขสี่ไม่มีนะครับเลขหก ก็ไม่มี ตัวต่อไปก็เป็นเลขเจ็ดนะครับ แล้วก็เลขแปด ในงวดนี้นะครับชนกันสองสูตรก็จะเหลือสามเลขนะครับสาม เจ็ด แปด สิบหกธันวางวดล่าสุด รางวัลที่หนึ่งออกศูนย์ เก้า เจ็ด แปด หก สามเลขท้ายสองตัวสอง หนึ่ง หลักร้อยเลขแปดนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ เข้าเลขแปด ถูกนะครับ ต่อไปของจริงแล้วนะครับ หาวันที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดใช้วันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอโทษครับใช้วันที่สิบหกธันวานะครับ ย้อนไปหนึ่งงวด พูดผิดนะครับ ใช้ของวันที่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเป็นตัวตั้ง รางวัลที่หนึ่งออกศูนย์ เก้า เจ็ด แปด หก สามเลขท้ายสองตัวสอง หนึ่ง ทวนสูตรกันนะครับรอบสุดท้ายแล้วนะครับ สิบล่างบวกสิบล่างบวกหน่วยล่าง สองบวกสองได้สี่ สี่บวกหนึ่งได้ห้า บวกเลขคงที่นะครับห้าบวกศูนย์คงที่ได้ห้า ห้าบวกหนึ่งคงที่ก็หก หกบวกสองคงที่ได้แปด แปดบวกหนึ่งคงที่ได้เก้า เก้าบวกหนึ่งคงที่ได้สิบใช้เฉพาะเลขศูนย์นะครับ สูตรแรกก็จะเป็นห้า หก แปด เก้า ศูนย์ ต่อไปเป็นสูตรที่สองนะครับสิบบนบวกสิบบนบวกสิบล่างบวกสิบล่าง หกบวกหกบวกสองบวกสอง หกบวกหกเป็นสิบสองนะครับสิบสองบวกสอง สิบสี่ สิบสี่บวกสองก็ สิบหก ใช้เฉพาะเลขหกนะครับที่เป็นหลักหน่วย นำหกบวกเลขคงที่นะครับ หกบวกศูนย์คงที่ได้หก หกบวกสองคงที่ได้แปด แปดบวกหนึ่งคงที่ได้เก้า เก้าบวกสี่คงที่ได้สิบสามนะครับใช้หลักหน่วยนะครับเลขสาม สามบวกหนึ่งคงที่ได้สี่ สองสูตรนะครับคลิปนี้นะครับ จะใช้สูตรใดสูตรหนึ่งก็ได้นะครับ หรือจะนำสองสูตรนะครับมาชนกันให้เหลือน้อยชุดลงนะครับ แต่ละงวดก็ไม่เหมือนกันนะครับเหลือสองตัวบ้างสามตัวบ้างสี่ตัวบ้าง มาดูงวดนี้นะครับสองมกราคม เลขห้ามีไหมนะครับ ไม่มีนะครับ เริ่มที่เลขหกตัวแรก ตัวต่อมาก็เลขแปด แล้วก็เลขเก้านะครับ เลขศูนย์ไม่มีนะครับ งวดสองมกราคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปดก็จะได้สามเลขนี้นะครับ หกแปดเก้า เผื่อใครอยากแคปหน้าจอนะครับ ก็ ทำให้นะครับหน้านี้เลยนะครับจะได้สวยงามนะครับง่ายๆนะครับ ปักหลักร้อยงวดวันที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็จะได้เลขหก เลขแปดแล้วก็เลขเก้านะครับสามเลขด้วยกันนะครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับหลักร้อยนะครับ ทุกสูตรนะครับก็เป็นสูตรจากการคำนวณ มีถูกมีผิดนะครับมีเข้ามีหลุด ใครชอบสูตรจากการคำนวณนะครับติดตามช่องไว้ได้นะครับ สูตรหวยเจ็ดแปดเก้า อยากได้สูตรไหนนะครับคอมเมนต์ไว้นะครับจะทยอยทำให้นะครับ วันละสูตรสองสูตรนะครับวันก่อนก็ไม่ได้ให้ไว้นะครับเดี๋ยว วันนี้ก็เอาไปเลยนะครับสองสูตรเริ่มที่สูตรปักหลักร้อยกันนะครับ ต่อไปจะเป็นสถิตินะครับ งวดที่ไม่ได้ยกตัวอย่างนะครับก็ลองเทียบกันดูนะครับ สองสูตรนะครับในแต่ละงวด ฝั่งซ้ายนะครับจะเป็นของสูตรที่หนึ่งนะครับ แต่ละงวดนะครับได้เลขอะไรกันบ้างนะครับก็ลองดูกันได้นะครับ ส่วนฝั่งขวาก็เป็นของสูตรที่สองนะครับเข้ามาอย่างละสิบงวดนะครับ จริงๆก็อาจจะมากกว่านั้นนะครับแต่เทียบกันสิบงวดนะครับจะได้ดูง่ายๆนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ